Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News รัฐธรรมนูญกำหนดระยะเวลาห้ามนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน 8 ปี เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองยาวเกินไป อันเป็นต้นเหตุเกิดวิกฤตทางการเมือง หน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย เดินมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเกี่ยวกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในฐานะประมุขฝ่ายบริหาร จับสัญญาณหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นัดล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลพี่น้อง3ป.ประกอบด้วยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรียกนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย พูดคุยบนตึกไทยคู่ฟ้า หัวข้อสำคัญในวงหารือคือเงื่อนปมรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 158 วรรค 4 ที่บัญญัติชัดเจน นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง โดยในวงประชุม3ป.เชื่อมั่นว่านายกจะไม่มีปัญหาเรื่องวาระ 8 ปี และคาดการณ์ผลการตีความของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในแนวทางพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกครบวาระ 8 ปีในวันที่ 5 เมษายน 2568 โดยนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 หรือยิ่งไปกว่านั้นหากตีความให้เริ่มนับวาระ 8 ปีตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2562 ซึ่งเป็นวันที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พลเอกประยุทธ์ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 เท่ากับพลเอกประยุทธ์สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2570 ผูกขาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2570 ลากยาว 13 ปี สวนทางกับมุมมองพรรคร่วมฝ่ายค้านภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยที่มองว่าควรนับวาระตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรก 24 สิงหาคม 2557 หากตีความตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะครบวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 จากนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป ขั้นตอนหลังจากนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านได้เลือกวันดีเดย์ 17 สิงหาคม ใช้ช่องรัฐธรรมนูญมาตรา 170 รวบรวมรายชื่อสสพรรคร่วมฝ่ายค้านจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในสภา ยื่นประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 จากนั้นเป็นขั้นตอนศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด โดยต้องตีความเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ประเด็นที่น่าสนใจคือ ก่อนหน้านี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้จัดทำความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ ในส่วนมาตรา 158 วรรค 4 คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้อธิบายเจตนารมณ์ที่กำหนดหลักการใหม่เกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการนับระยะเวลากล่าวคือการนับระยะเวลา 8 ปีนั้นแม้บุคคลดังกล่าวจะมิได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันก็ตามแต่หากรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของบุคคลดังกล่าวเกิน 8 ปีต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อมิให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไปอันจะเป็นต้นเหตุเกิดวิกฤตการเมืองได้ การเมืองไทยเดินมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญต้องตามติดชนิดไม่กระพริบตา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ